สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย ผมมีอะไรเกี่ยวกับตำรวจ ซึ่งผมก็บอกตรงนะว่าผมก็ไม่ชอบตำรวจมาตั้งนานแล้ว ผมอยากรู้ว่าการบรรทุกบันไดเนี่ยมันผิดกฎหมายมากนักเหรอ มันจะต้องมีชิ้นส่วนที่ตกหล่นบนพื้นถนนมากนักเหรอ แต่กับไอ้รถบรรทุกดินเนี่ย ที่ไม่ปกคลุมเนี่ย วิ่งกันทั่วเมืองเนี่ย ไม่เห็นมีใครไปจับ ผมอยากรู้ว่าทุกคนเคยเห็นไหม บรรทุกดินบรรทุกหินบรรทุกทรายเนี่ย ตกหล่นบนถนนทำให้มอไซค์รถล้มมั่งอะไรมั่ง ไม่เห็นมีใครไปจับ โจรขโมยเต็มบ้านเต็มเมือง ก็ไม่มีใครไปจับ รถมอเตอร์ไซค์ผมหายไป2 คัน ก็เรื่องเงียบ จับแม่งนะคนทำมาหากินเนี่ย จะจับทำไม กูบรรทุกบันไดเนี่ย มันต้องมีชิ้นส่วนอะไรหล่นนักหนาเหรอ ฮะ ถึงต้องจับแต่กูเนี่ย ฮะ ช่วยตอบหน่อย ใครก็ได้